สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 26 กค 65 นะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับสูตร2ตัวตรงไปกับบนล่างนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม สำหรับงวดวันที่ 25 ที่ผ่านมานะครับผม เข้าไป1นอยนะครับผมตรงๆเลยนะครับ82ออกบน VIP นะครับ นอกนั้นก็เฉียดไปนะครับ49ออก49ก็ให้48เข้าไป1นอยนะครับตรงๆนะครับวันที่ 25 นะครับ82ออกบน VIP นะครับ โอเคนะครับ เรามาคำนวณ หวยฮานอยงวดประจำวันที่ 26 พร้อมกันเลยนะครับผม ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเป็นสูตร2ตัวตรง ไปกับ บนล่างนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไปแล้วนะครับเป็นนอยละ2สูตรนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับผม มาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมี 05 50 92 29 เด่น0วิ่ง2นอยปกติ ในปกติก็จะมีนะครับ 91 19 43 34 เด่น 9 วิ่ง 3 นอย VIP นอย VIP ก็จะมี 33 13 31 35 53 เด่น 5 วิ่ง 3 จะประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ แต่เมื่อวานวันที่ 25 นะครับออกตรงๆอยู่นะครับ 82 ไปออกบน VIP นะครับ 82 ออกบน VIP ครับออกตรงๆเลยนะครับ แต่บางวันก็ออกสับกันนะครับ ผมก็เลยย้ำว่าให้ทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับ ประมาณนี้นะครับงวดวันที่ 26 นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับผม